สวัสดีครับ Nano OK นะจ๊ะมาพบกันอีกหนึ่ง EP นะครับ EP นี้นะครับมีรถมานำเสนอใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นรถISUZU D-MAX นะครับ HI-LENDER ตัวสูงนะครับก็มาทำเป็นยีราฟแคะนะครับ ก็ตัวนี้นะครับปี 07 นะครับ สีสันด้วยรวมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะผมพาดู สีก่อน สีก็มีริ้วรอยตามอายุการใช้งานนะ มีลักยิ้มบ้างอะไรบ้างนะครับ โดยรวมก็ยังโอเคนะครับ นี่นะครับมีริ้วรอยบ้างนะ รถก็มีเสน่ห์อยู่นะครับตรง นี่ถ้าปั่นยาหน่อยอะไรหน่อยสวยกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในนะครับ มาดูภายในกันนะครับ คอนโซลหน้าถือว่าดีนะครับ ก็ตามสภาพนะครับแต่ไม่แตกนะครับ นี่นะครับแผงน้ำป่งน้ำปัดเขานะครับ เบาะทางด้านคนนั่งมีขาดนิดนึงนะครับเพราะเขาไปหุ้มหนังใหม่มานะครับ พื้นพรมสวยมากนะครับสะอาดเลยนะครับ มาไหลมาที่ด้านหลังนะครับ เบาะสวยนะครับไม่ขาดนะครับเบาะหลังนี่แทบไม่ได้ใช้เลย นะครับ เบาะหลังนี่ถือว่าสวยเลยนะครับ เดี๋ยวไหลมาทางคนขับบ้างคนขับมีนิดนึงนะครับเบาะมันแตกนะครับไม่ขาดนะแต่เป็นแบบผ้ามันแตก นะครับ ไม่มีผลกับการขับขี่นะครับ คนตรงคนตัวหน้าสวยนะ มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับโดยรวมดีนะครับมีจอ2ดินให้ นะแผงองแผงแอร์ดีนะครับ มาดูแผงประตูนะครับ ค่อนข้างสวยนะเขาเย็บใหม่มาแล้วตรงนี้นะครับ แผงตรงคอนโซลไอ control กระจกใช้ได้หมดนะครับ นี่แผงประตูด้าน คนขับนะครับสวยนะครับข้างหลังนะ ไม่ยุบไม่ย่นเนาะ ไหลมาที่ ข้างหลังประตูคนขับ นะครับไม่คนนั่ง ก็ไม่ยุบไม่ย่นเนาะ สวยนะครับก็ถือว่าสวยมาแผงประตู ทางด้านคน นั่งนะ ก็โอเคเหมือนกันนะครับถือว่าใช้ได้นะครับไม่น่าเกลียดลดราคาแบบนี้นะครับแสนกว่าบาทเนาะ ตัวสูงนะตัว Highlander บอกก่อนตัวนี้ตัว Highlander ตัวสูงนะครับก็มาทำยีราฟแคะมันมีล้อขอบ18มาให้นะครับก็ถือว่าทรงมันก็พอได้นะครับไม่น่าเกลียดทรงน่ารักดีนะเดี๋ยวเครื่องเดี๋ยวผมติดให้ดูเลยทีเดียวนะครับทีหลังนะ ภาษีตุลา68นะครับ มาดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องนะครับจริงๆเนี่ยถือว่าเดิมนะ เนี่ย นะครับ จะมีตำหนิอยู่นิดนึงด้านขวาจิกมานิดเดียวนะครับเจ้าของเขาไม่ยอมโป๊ะนะครับเขาให้แค่ดึงออกมานะครับให้มันเดิมที่สุดนะครับแต่เขาไม่ยอมโป๊ะไม่ยอมทำสี นะก็ถือว่ามันไม่เยอะนะครับไม่เข้าซุ้มนะไม่เข้าไปยันซุ้มนี่ไม่เข้านะครับนี่เดิมทั้งเส้นนะ นี่คุยกันตรงๆเลยนะครับ เพจเดิมนะครับหมุดดำนะครับแต้ม ชมพูนะครับ นี่นะครับซับนงซับในนะครับไม่มียุบไม่มีย่นนะครับกาวเดิมหมด นะครับแผ่นแดมกันร้อนอยู่ครบหมดนะครับ มีตำหนิก็ที่เดียวนะครับตรงนั้นนะครับคุยกันแบบตรงๆเลยนะครับรถคันนี้เลยราคาค่อนข้างเบาหน่อยนะครับ อันนี้ฝาไม่ได้เป็นไรนะครับเจ้าของสั่ง ช่างสีทำสีครับเขาบอกจะได้ดูสวยๆนะ ฝากระโปรงก็เดิมนะสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะครับ แบตใหม่นะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ดูกันดีกว่า คันนี้มีอุด GTR มาแล้วนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ความเชื่อนะก็แล้วแต่นะพิจารณากันเอาอันนี้อุดให้แล้ว นะครับ ครับหน้ารถก็ประมาณนี้นะครับเสียงเครื่อง นะ เดินเรียบๆนิ่งๆแบบนี้นะครับ แอร์เย็นหนาวเลยนะครับรถคันนี้นะครับดูด้วยว่ามีไอไหม รถทุกคันนะครับของ ISUZU นะครับรู้กันดีนะครับมันมีไอทุกคันนะครับเล็กๆน้อยๆก็ต้องมีนะครับเป็นเรื่องปกติของเขานะครับ คันนี้ก็มีบ้างนิดหน่อยนะครับแต่ไม่พ่นนะครับแค่มีไอเฉยนิดๆเครื่องร้อนๆนะครับ อันนี้แทบจะไม่มี ดูกันยาวๆเนาะเสียงเครื่องก็ถือว่าเบานะหม้อน้ำเปลี่ยนใหม่ นะครับเจ้าของเปลี่ยนมาใหม่แล้วนะครับหม้อน้ำ นะครับ เสียงเครื่องก็ฟังเอาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเจ้า D-Max คันนี้นะครับก็ฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับราคาแสนกว่าบาทนะครับแสนกลางๆนะก็ใครสนใจก็ ทักมาได้นะครับใน Facebook Nano OK นะครับหรือไม่ก็ YouTube นะครับ Nano OK Used Car หรือ Used Car Nano OK นะครับก็มาทิ้งข้อความไว้ได้นะครับหรือทักทายกันมาได้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็นตัว Isuzu Highlander นะครับปี 07 นะครับตัวสูงนะครับมาทำยีราฟแคะ นะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรโปรดติดตามนะครับกดกระดิ่งกันไว้นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องเรานะครับจะไปดูรถดูอะไรกันก็ไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับจนกว่าจะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and